ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยครับในช่อง Wutz Betta นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มารับชมปลากัดนะครับ ที่ผมจะเตรียมคัดนะครับไป งานประกวดที่จังหวัดกระบี่นะครับผมซึ่งผมก็ได้ ศึกษานะครับข้อมูลการประกวดนะครับ ทางแฟนเพจทาง Facebook นะครับของสมาคมปลากัดนะครับ แล้วก็ได้ นี่ครับเป็นหนังสือมาตรฐานปลากัดไทยนะครับ ซึ่งก็ได้ นำข้อมูลในหนังสือนะครับมาอ่านนะครับ แล้ววันนี้ครับผมก็จะมาคัดปลากัดนะครับ ข้างหลังผมนะครับจำนวน 30 ตัวนะครับ ว่า จะมีตัวไหนที่จะเข้าเกณฑ์ในการประกวดปลากัดนะครับ ของมาตรฐานปลากัดไทยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ผมจะลองมาคัดเล่นๆครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ ที่ผมในศึกษาใน หนังสือเล่มนี้นะครับ ว่ามันมีมาตรฐานอย่างไรบ้างนะครับ ของปลากัดสวยงามไทยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ พาเพื่อนๆนะครับ มาคัดปลาไปด้วยกันนะครับ จะเป็นยังไงครับ ไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ ผมไป ครับ เดี๋ยวเราก็มาดู ปลาของเราก่อนนะครับ ว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมคัดมาทั้งหมด 30 ตัวนะครับ ผม ก็จะมีประเภทปลากัดหูช้างนะครับ ที่ผมเพาะเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ แล้วก็ ปลากัดสีแดงครับ Super Red PK นะครับผม PK นี้คือเป็นปลากัดก้านหางที่มีแตกแค่2ก้านนะครับ เป็นปลากัดดั้งเดิมนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นปลากัด PK ครับเยอะหน่อยครับ ปลากัด Super Red PK นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมี ตรงปกหรือเปล่าครับ ว่าจะมีตัวไหนผ่าน เกณฑ์เข้าเกณฑ์กันบ้างครับ ของมาตรฐานปลากัดไทยนะครับ ที่ผม ได้ลองอ่านในหนังสือนะครับ วันนี้ก็ลองเอาปลามาใส่ แก้วชาไข่มุกนะ แก้วแบบจัมโบ้นะครับ ลองคัดเล่นๆดูครับ เหมือนแบบเราเป็นกรรมการในการ ตัดสินปลาเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 30 ตัวนะครับ ก็จำนวน วางในกัน2แถวนะ เราก็ทำการ ยกออกครับ ตัวไหนไม่ได้เกณฑ์ครับ ก็จะยกออก นี่ครับ30 ตัวเรียงกันเลย ตัวช่วยของเราครับก็จะมีนี่ครับ ก็จะเป็น โคมไฟนะครับ ไว้ในการดู รายละเอียดของปลานะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ที่ผมจะมองไม่เห็นก็คือ ตัวนี้ครับก็คือแว่นขยายนะครับ ช่วยได้มากเลยนะครับ ในการส่องรายละเอียดปลานะครับ ก็ จำพวกอะไรนะ ก้านหางหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ พวกตำหนิต่างๆนะครับ
จมน้ำไปเหรอ
แล้วก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็น กรรมการแต่ละคนครับเขาจะมีปากกาไว้บันทึกคะแนนนะครับ ผมเห็นในคลิปวิดีโอของแต่ละคนนะครับเขาจะใช้ ปากกานะครับ มาล่อปลานะครับ แต่วันนี้ผมไม่ถึงขั้นมาล่อปลานะครับ เพราะว่าปลาผมขึ้นมาฟอร์มนะครับ มันยังไม่คุ้น ในการฝึกพองกับปากกานะครับ วันนี้เราจะแค่มาดูตำหนิก่อนนะครับ มาดูตำหนิของปลาครับว่าตัวไหน มีตำหนิแล้วก็ไม่เอานะครับ นี่นะครับ เรามาคัดพร้อมกันเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทุกคน ผมต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ว่าตัวไหนมีตำหนิผมก็จะยกออกเลยนะครับ เราลองมาดู sample กันก่อนนะครับ มาดูคู่แรกเลยนะครับ ชาไข่มุกมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่ามันมีตำหนิอะไรยังไงนะครับ ดูยากนะครับ ในการดูปลาเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าดูแบบเป็นภาพนิ่ง ถ้าดูในโหลเหลี่ยมนี่จะมองง่ายกว่านะครับ รายละเอียดนี้มองยากครับ ต้อง ใช้เวลาในการมองเยอะนะครับ เพราะว่าชุดนี้บางตัวผมขึ้นมาช้านะครับ พวกชายน้ำมันจะขาดนะครับ มันจะขึ้นไม่เต็มนะครับ ถ้าตัวไหนมีตำหนิผมก็ยกออกเลยนะครับ ตัวไหนที่ชายน้ำขึ้นไม่เต็มนะครับ มันจะดู แบบไม่ค่อย curve สมบูรณ์นะครับ จะดูออกเลยนะครับ เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดูกันนะครับ ปลาไม่พองนะครับตอนนี้ ขนาดปลาก็ 1.4 หุ่นนะครับ ที่สามารถส่งประกวดได้นะครับ ปลากัดครีบสั้นนะครับ ถ้าตัวไหนมีพวกไอริสนะครับ ก็คือเหมือนเป็นพวกสีรุ้งนะครับ ตาม ลำตัวหรือตรงหางนะครับ ก็จะคัดออกเลยนะครับ ถือว่ามีตำหนินะครับ แล้วก็พวกเขม่านะครับ เขม่านี้เขาจะอนุโลมได้นิดนึงนะครับ ถ้ามีไม่เยอะนะครับ แต่ถ้ามีปลาที่ส่งประกวดพร้อมกันนะครับ เขาไม่มีตำหนิไม่มีเขม่าเลย เขาก็จะผ่านเข้ารอบครับ หลักๆเลยก็คือ การพองของปลานะครับ ปลาต้องสามารถยืนน้ำพองได้นานครับ แล้วก็ พร้อมที่จะสู้เสมอนะครับ ถ้าปลาไม่มีตำหนิเลย แต่ว่าไม่พองครับ ก็จะเสียคะแนนในการ พองไปนะครับ มาขัดก่อนนะครับ ตัวนี้มีความสวยงามมากครับ แต่ว่าสีมันขึ้นไม่เต็มนะครับ ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่านะครับ ในหนังสือมันไม่ได้บอกไว้นะครับ แต่น่าจะ มีผลนะครับ เพราะว่า ปกติปลากัดสีเดี่ยวนี้ ถ้าบอกว่าสีเดี่ยวนี้ สีมันต้องขึ้นเต็มหมดครับ ทั้งตัวครับลำตัวและครีบหางนะครับ ต้องเคลือบมิดหัวนะครับ เคลือบมิดหัวก็คือสีต้อง ตรงหัวนะครับ สีต้องขึ้นเต็มนะครับ สีต้องเคลือบเต็มนะครับ ตรง หัวหรือลำตัวนี่ครับ จะต้องไม่มี สีอื่นปะปนมานะครับ นี่ครับ แต่เราขออนุญาตคัดก่อนนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ได้คัดไปส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็จะแยกปลา ที่มีตำหนิที่เห็นชัดนะครับ ออกไปก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมี ชุดพวกนี้นะครับ ที่แยกมาก็จะเห็นว่า ตะเกียบครับไม่เท่ากันบ้างครับ แล้วก็พวกชายน้ำนะครับ มันแหว่งจากการโดนกัดนะครับ มันยังขึ้นไม่เต็มนะครับ ก็แยกออกมาไว้ก่อนนะครับ ก็ยังมีที่จะต้องมาคัดเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้ยังไล่ดูตัวไหนที่ตำหนิชัดๆนะครับ ก็จะเอาออกไปก่อนนะครับ อย่างเช่นพวก ตะเกียบไม่เท่ากันนะครับ สั้นข้างยาวข้างนะครับ แล้วก็เป็นพวก ชายน้ำแหว่งนะครับ ที่จากการโดนกัดในบ่อนะครับ เอาขึ้นมา ไม่ทันนะครับ พอมาเลี้ยงใน ขวดฟอร์มครับมันงอกขึ้นมาไม่ทันนะครับ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวเรามาไล่คัดกันดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่ยอมพองเลยนะทุกคน <laughs> ก็จะคัดยากหน่อยครับก็ใช้เวลานิดนึงนะครับในการ เช็คปลาแต่ละตัวนะครับ ก็จะดูเบื้องต้นก่อนนะครับถ้า มีตำหนิเห็นชัดก็หยิบออกไปเลยนะครับ นี่ครับ จะเลือกปลาที่คมๆนะครับถ้าเอาไปไม่แน่ใจนะครับก็ไป เหมือนว่า เอาไปเสียเที่ยวนะครับเพราะว่าปลาแต่ละคนนั้น น่าจะ ขิงๆกันนะครับน่าจะผ่านการคัดมาอย่างดีนะครับของแต่ละคนครับ ผมก็เป็นมือสมัครเล่นนะครับ ก็ ยังอ่อน ใน สนามประกวดนะครับยังไม่เคยไปประกวด ด้วยตัวเองนะครับมีแต่ฝากเข้าไปนะครับ ก็มาดูครับว่า จะมีเข้ารอบกี่ตัวครับเดี๋ยวขออนุญาตคัดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ
A few moments later.
ครับทุกคนตอนนี้เราก็คัดออกมาเยอะมากเลยครับตอนนี้ผ่านเข้ารอบประมาณ 4 5 6 7 ตัวนะครับตอนนี้ผมก็จะมาคัดละเอียดอีกในโหล แก้วนะครับ ในโหลกระจกนะครับ ก็จะเอามาคัดละเอียดอีกในโหลกระจกนะครับตอนนี้เหลือประมาณ7ตัวครับที่ต้องมาคัดละเอียด ในเรื่องของก้านหางแล้วก็เรื่องของเม็ดไอริสต่างๆนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ7ตัวครับ เดี๋ยวว่ามาดูกันนะครับว่า จะมีตัวไหนเข้ารอบบ้างครับตัวนี้ก็สวยนะครับทุกคนเห็นไหมครับ เอาไปขุนไซส์อีกหน่อยครับเหลือเวลาอีกประมาณ2อาทิตย์นะครับ ตอนนี้เหลือเข้ารอบ7ตัวนะครับ นี่ครับ ก็จะมีตำหนินะครับก็คือกระโดงครับก้านของกระโดงครับมันจะมีแตก2อยู่บ้างนะครับเป็นบางตัวนะครับ ก็ ถ้าเอาไปแข่งขันนะครับ ตัวที่มีกระโดงแค่แตกแค่1ครับก็จะผ่านเข้ารอบ มีคะแนนเหนือกว่านะครับ ถ้าเราเอาไปนี้ก็ ไปลุ้นกันเอานะครับ เดี๋ยวมาดูปลาที่ผมคัดออกนะครับ นี่นะครับ ปลาที่คัดออกนะครับ ก็บางตัวนี่สวยครับพร้อมทุกอย่างครับกระโดงนี้แตก1ครับ แต่ว่า มาเสียงเดียวเรื่องตะเกียบนะครับตะเกียบไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ครับ บางตัวก็สวยหมดก็มาเสียเรื่องมีเม็ดไอริสนะครับก็คือเหมือนว่ามี เวลาส่องไฟครับจะเจอเหมือนแบบเป็นสีลุ้งนะครับตามเกล็ดตามหางต่างๆนะครับ ก็จะทำให้เสียคะแนนไปนะครับผมก็จะเอา ที่มันพร้อมที่สุดนะครับไป ส่งนะครับไม่รู้ว่าจะเหลือกี่ตัวนะครับ ครับคัดออกมาเยอะมากครับ ก็ หูช้างครับยังไม่ได้คัดนะครับตอนนี้ หูช้างยังไม่ได้คัดครับให้มาดูหูก่อนนะครับ มีนะครับ แต่มันต้องขุนไซส์เพิ่มอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันยังไซส์เล็กอยู่นะครับ เวลา2อาทิตย์นะครับ อาทิตย์กว่าๆกับ2อาทิตย์นะครับ ไม่รู้ว่าจะปั๊มไซส์ได้ขนาดไหนนะครับ ก็จะอัดไข่ตุ๋นนะครับ ให้มันอ้วนๆนะครับ แล้วก็ไปค่อยอดอาหารช่วงหลังๆนะครับ ไข่ตุ๋นไหลแดงนะครับอัดนะครับ แล้วก็เลี้ยงในที่กว้างนะครับ เรามาติดตามพร้อมกันนะครับทำเป็นซีรีส์ส่งปลาประกวดนะ ว่าจะมีเข้ารอบเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาคัด ปลา Super Red ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามีเข้ารอบ ยังไงเอ่ยนะครับ เดี๋ยวมาคัดครับ มีนี้มีอยู่7ตัวนะครับ เดี๋ยวมาคัดละเอียดอีกให้มันเหลือสักตัวถึง2ตัวนะครับ คือตัวหนึ่งเอาส่งครับ ตัวหนึ่งเป็น spare ไว้นะครับ ครับดูว่ามีความสวยงามนะครับ คมนะครับคลิปเครื่องครับ ก็จะหาแบบ clean ๆนะครับ ก็คือไม่มีพวกเขม่าดำๆติดตามเกล็ดนะครับลำตัวนะครับ ตัวฝั่งซ้ายนี่ผมชอบมากเลยครับ ตัวนี้กระโดงแตกหนึ่งเลยนะครับ ก็คือพร้อมทุกอย่างครับ เหลือเรื่องไซส์อย่างเดียวนะครับ ไซส์นี้ก็ถือว่า 1.4 นี้ก็คือว่า ได้แล้วนะครับ ผมก็จะขุนให้มันใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ ไซส์ในการประกวดปลากัดครีบสั้นนะครับ ก็ 1.4 หุนนะครับ ที่เขาในระบุไว้ในหนังสือมาตรฐานปลากัดไทยนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ขออนุญาตมาคัดไปพร้อมกันนะครับ ครับทุกคนตัวนี้มีความสวยงามนะครับ แต่ว่ามีตำหนินะครับ ก็คือ มีเม็ดไอริสตรงโคนหางนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ตรงโคนหางจะมีแถบสีคล้ายๆสีรุ้งครับ เมื่อกระทบกับแสงไฟนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้โดนตัดคะแนนได้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการคัดปลา ที่จะส่งประกวดครับ ได้มาประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ตอนนี้ เราก็จะทำเป็นขุนต่อนะครับ ซึ่งจะทำเป็น EP ต่อไปนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ